ธรรมะรับอรุณ เช้าวันนี้เสนอธรรมะข้อที่ว่า ธรรมของฆราวาสสี่ ผู้ครองเรือนต้องประพฤติปฏิบัติธรรมสี่ข้อคือหนึ่ง สัจจะความซื่อสัตย์ทำให้ไว้วางใจกันและกันไม่ระแวง สอง ธรรมะ ความข่มความยับยั้งใจ รู้จักข่มใจตนเองเมื่อประสบอารมณ์อันไม่พึงปรารถนา สาม ขันติ ความอดทนต่อหนาวร้อนทุกขเวทนา อดทนต่อการบริพาทว่าร้ายไม่วู่วาม รักษาอารมณ์เป็นปกติ ย่อมเป็นคุณแก่ตน สี่ จาคะ เป็นผู้มีใจเพื่อ แผ่ เมตตาอารี สละให้ปันสิ่งของ จะนำมาซึ่งความรักใคร่นับถือปราศจากเวรภัย เจริญธรรมเจริญปัญญาขอเจริญพร